การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น คือการฆ่าความสุขของตัวเอง ในยุคปัจจุบันที่โซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวัน เราถูกกระหน่ำด้วยภาพและเรื่องราวของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์หรูหรา การทำงานที่ประสบความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งรูปร่างหน้าตาที่ดู เพอร์เฟกต์ สิ่งเหล่านี้ทำให้หลายคนเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น และผลลัพธ์ที่ตามมา ก็มักจะนำไปสู่ความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ความเครียดและการสูญเสียความสุขในชีวิต ทำไมการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นจึงเป็นอันตราย หนึ่ง เราเห็นแค่ส่วนที่ดีที่สุดของคนอื่น บนโซเชียลมีเดียคนมักจะโพสต์เฉพาะช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต เช่นการได้เลื่อนตำแหน่ง การเดินทางไปสถานที่สวยงาม หรือการใช้ชีวิตหรูหรา แต่แทบไม่มีใครแชร์ช่วงเวลาที่ล้มเหลวหรือเจ็บปวด การมองเห็นแค่ภาพที่สวยงาม อาจทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเราด้อยกว่า ทั้งที่ความจริงแล้ว ทุกคนต้องเผชิญกับปัญหาและความยากลำบากเหมือนกัน สอง การเปรียบเทียบทำลายความภาคภูมิใจในตัวเอง เมื่อเราโฟกัสไปที่สิ่งที่คนอื่นมีหรือทำได้ดีกว่าเรา เรามักจะละเลยความสำเร็จหรือจุดแข็งของตัวเอง สิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ซึ่งอาจนำไปสู่ความเครียด และความไม่มั่นใจในระยะยาว สาม เราไม่สามารถควบคุมชีวิตของคนอื่นได้ การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ทำให้เราพยายามวิ่งตามเป้าหมายที่ไม่ได้มาจากตัวเราเอง แต่มาจากมาตรฐานของคนอื่น ซึ่งอาจไม่เหมาะสมหรือไม่สอดคล้องกับความฝันและคุณค่าส่วนตัวของเรา สี่ ทำให้เราหลงทางจากเป้าหมายของตัวเอง เมื่อเราหมกมุ่นอยู่กับการเปรียบเทียบ เราอาจลืมมองว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆในชีวิต การวิ่งตามเป้าหมายของคนอื่น อาจทำให้เราเสียเวลาและพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ วิธีหยุดการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น หนึ่ง ตระหนักว่าทุกคนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน ชีวิตของแต่ละคนมีบริบทที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว การศึกษา โอกาส หรือแม้แต่โชคชะตา การเปรียบเทียบชีวิตของเรากับคนอื่น จึงไม่ยุติธรรมต่อตัวเราเอง สอง โฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง แทนที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ลองเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองเมื่อวาน ถามตัวเองว่า ฉันเติบโตขึ้นในด้านใดบ้าง หรือฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้าง สาม จำกัดการใช้โซเชียลมีเดีย หากคุณรู้สึกว่าโซเชียลมีเดียทำให้คุณเปรียบเทียบตัวเองมากเกินไป ลองลดเวลาในการใช้งาน หรือเลือกติดตามบัญชีที่สร้างแรงบันดาลใจและมีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อคุณ สี่ ฝึกฝนการยอมรับตัวเอง ทุกคนมีข้อดีและข้อเสีย การยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็น จะช่วยให้เรารู้สึกสงบและมั่นคงมากขึ้น ลองเขียนรายการจุดแข็ง และสิ่งที่คุณภูมิใจในตัวเอง เพื่อเตือนตัวเองว่าคุณมีคุณค่าในแบบของคุณเอง ห้า สร้างเป้าหมายที่สอดคล้องกับตัวเอง กำหนดเป้าหมายที่มาจากความฝันและความต้องการของคุณเอง ไม่ใช่จากความคาดหวังของคนอื่น เมื่อคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณจะมีแรงจูงใจในการพัฒนาตัวเอง โดยไม่ต้องสนใจว่าคนอื่นกำลังทำอะไร ตัวอย่างสถานการณ์ที่ควรหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบ ในที่ทำงาน คุณอาจรู้สึกกดดันเมื่อเห็นเพื่อนร่วมงานได้เลื่อนตำแหน่ง ขณะที่คุณยังอยู่ที่เดิม แทนที่จะเปรียบเทียบ ลองมองหาวิธีพัฒนาทักษะของคุณเอง ในเรื่องความสัมพันธ์ คุณอาจรู้สึกว่าชีวิตคู่ของคุณไม่โรแมนติกเหมือนคนอื่น แต่ความสัมพันธ์ที่ดีควรมาจากความเข้าใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่ใช่การแสดงออกที่สวยงามบนโซเชียล ในเรื่องรูปร่างหน้าตา คุณอาจรู้สึกไม่มั่นใจเมื่อเห็นคนอื่นมีรูปร่างที่ดูดีสมบูรณ์แบบ แต่ความงามที่แท้จริงมาจากความมั่นใจและบุคลิกภาพที่ดีของคุณเอง ข้อคิดสุดท้าย การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนอาจเคยทำ แต่หากปล่อยให้มันควบคุมชีวิตของเรา มันจะกลายเป็นอุปสรรคที่ทำลายความสุขและความมั่นใจในตัวเอง ลองเปลี่ยนจากการมองออกไปข้างนอก มาเป็นการมองเข้ามาข้างใน เพื่อค้นพบคุณค่าและความหมายในแบบที่เป็นตัวคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร เพื่อให้โลกยอมรับ เพราะคุณมีคุณค่าในแบบของคุณเอง ขอบคุณที่ติดตาม หากคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อยู่บ้าง กรุณากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ